ที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นโครงการบ้านแนวราบมือหนึ่งในย่านนี้ที่อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้ามากที่สุดในตอนนี้แล้ว ก็คืออยู่ห่างจากรถไฟฟ้า MRT สถานีลาดพร้าวระยะประมาณ 600 เมตรเท่านั้นนะครับ
เขาทำมาเป็นบ้านไซส์ตั้งแต่ 374.5 ไปจนถึง 454 ตารางเมตรเลยค่ะทุกคน กับฟังก์ชัน 4-5 ห้องนอนทุกหลังจอดรถได้ 4 คัน พร้อมมี 1 ห้องแม่บ้าน
ครับ
รองรับครอบครัวใหญ่ได้เลย
The Sneak วันนี้ครับเราขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินมาโผล่ตรงย่านลาดพร้าวรัชดานะครับจะพาทุกคนมาดูโครงการกัน
ค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่คอนโดนะวันนี้จะพามาดูบ้านแนวราบในย่านนี้นะครับที่เขาอยู่ในซอยลาดพร้าว 26 นี้เองครับ
ค่ะ คือถ้าเดินจาก MRT ลาดพร้าวเนี่ยเพียงแค่ 600 เมตรเท่านั้น นับเป็นบ้านแนวราบที่ใกล้รถไฟฟ้ามากๆเลย
ใช่ ครับ
กับโครงการที่มีชื่อว่า Mayfield Lane รัชดา-ลาดพร้าว จะเป็นยังไงตามเราสองคนไป Sneak กันเลยค่ะ
ตรงนี้กันเลย โครงการ Mayfield Lane รัชดา-ลาดพร้าวนะครับจะตั้งอยู่ในซอยลาดพร้าว 26 จากซอยนี้เนี่ยเราสามารถจะเข้าออกถนนหลักรอบๆได้ง่ายเลย ทั้งถนนลาดพร้าว ถนนรัชดา แล้วก็ถนนวิภาวดีนะครับตามแนวถนนหลักเหล่านี้เนี่ยหลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วว่ารายล้อมไปด้วยอาคารสำนักงานขนาดใหญ่ แล้วก็ห้างสรรพสินค้าหลากหลายแห่งเลยครับ และจากที่เราหาข้อมูลกันมานะครับที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นโครงการบ้านแนวราบมือหนึ่งในย่านนี้ที่อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้ามากที่สุดในตอนนี้แล้วก็คืออยู่ห่างจากรถไฟฟ้า MRT สถานีลาดพร้าวระยะประมาณ 600 เมตรเท่านั้นนะครับ
ซึ่งถ้าพูดถึงบ้านแนวราบในโซนนี้นะคะ ทุกคนเขาจะอยู่ในซอยย่อยๆ เป็นโครงการขนาดเล็กมีจำนวนยูนิตไม่เยอะมากนะคะทำออกมาเป็นบ้าน 3 ชั้นถึง 3 ชั้นครึ่ง ซึ่งถ้าเรากำงบประมาณมาในช่วง 20-30 ล้านบาทเนี่ยจะได้เป็นทาวน์โฮม
ครับ
บนพื้นที่ดินตั้งแต่ 30 ถึง 40 ตารางวา แต่ถ้าหากเราอยากได้พื้นที่บ้านที่มีขนาดเยอะขึ้น บนพื้นที่ดินใหญ่ขึ้น อย่างบ้านเดี่ยวบ้านแฝดเนี่ยก็ต้องขยับงบประมาณมาที่ 40 ล้านบาทขึ้นไปค่ะ
เรื่องของที่ดินใหญ่นะครับโครงการนี้มีประเด็นที่น่าสนใจอยู่ 2 อย่าง อย่างแรกคือในงบ 40 ล้านนะครับถ้าเทียบกับโครงการเพื่อนบ้านเนี่ยเขาอาจจะได้เป็นผืนที่ดินขนาดประมาณ 40-50 ตารางวา แต่ว่าโครงการนี้ครับ 40 ล้านได้ผืนที่ดินประมาณสัก 60-70 ตารางวาเลย อีกประเด็นหนึ่งครับคือเรื่องของทำเลของโครงการตรงนี้เนี่ยแหละที่อยู่ในย่านของรัชดาลาดพร้าวรวมถึงที่ตั้งโครงการยังอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้ามากๆเลยแบบนี้นะครับมูลค่าของที่ดินเนี่ยผมมองว่าในอนาคตก็มีศักยภาพที่จะเติบโตขึ้นได้อีกครับ
ส่วนในเรื่องของพื้นที่ใช้สอยนะคะ ที่นี่เขาทำมาเป็นบ้านไซส์ตั้งแต่ 374.5 ไปจนถึง 454 ตารางเมตรเลยค่ะทุกคน กับฟังก์ชัน 4-5 ห้องนอนทุกหลังจอดรถได้
อืม
4 คัน พร้อมมี 1 ห้องแม่บ้าน
ครับ
รองรับครอบครัวใหญ่ได้เลย และด้วยความที่เป็นบ้าน 3 ชั้นเนาะทางโครงการเขาจึงติดตั้งลิฟต์ไว้ให้เป็นมาตรฐานทุกหลังเลยด้วย
อืม
ซึ่งตรงนี้ต้องบอกก่อนนะว่าโครงการบ้านระดับนี้เนี่ยไม่ใช่ทุกโครงการนะคะที่ให้ลิฟต์มา
แล้วที่นี่ครับไม่ต้องเสียค่าส่วนกลางด้วย อันนี้เป็นข้อดีเลยของโครงการที่ไม่ได้เข้าจัดสรรทำให้เราเนี่ยประหยัดเงินในการจะต้องไปจ่ายค่าส่วนกลางต่อปีได้หลายหมื่นบาทเลยนะครับ product ของที่เนี่ยนะครับเขาจะมีทั้งหมด 11 หลังเท่านั้นนะครับมีแบบบ้านให้เลือก 3 แบบในช่วงราคา 40-50 ล้านบาทครับ
ทุกคนคะบ้านที่มีพื้นที่ดินใหญ่สุด พื้นที่ใช้สอยเยอะสุดของโครงการนี้เนี่ยไม่ใช่บ้านเดี่ยวนะคะทุกคน
อืม ครับ
แต่เป็นบ้านแฝดที่อยู่ด้านหลังของเราตอนนี้เนี่ยแหละ ชื่อว่าทวินพายค่ะ
ใช่ อืม
กับพื้นที่ดินเริ่มต้น 71.2 ตารางวา ซึ่งลักษณะที่ดินเนี่ยเขาจะเป็นตอนลึกเนาะ
อืม
ซึ่งการยอมเป็นบ้านแฝดที่แชร์ผนังร่วมกันกับเพื่อนบ้านฝั่งหนึ่งเนี่ยทำให้ได้พื้นที่ใช้สอยที่เยอะถึง 454 ตารางเมตรเลยค่ะทุกคน แต่ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องความเป็นส่วนตัวไป
ครับ
เพราะว่าทางโครงการเนี่ยเขามีการคำนึงไว้ละ
ยังไงบ้าง
อย่างผนังตรงกลางที่ใช้ร่วมกันกับเพื่อนบ้านเนี่ยเขาก็ใช้เป็น double wall ค่ะทุกคนก่ออิฐ2ชั้นทำให้ป้องกันเสียงรบกวนจากเพื่อนบ้านได้ค่อนข้างดี
อืม
นอกจากนั้นตำแหน่งของห้องนอนภายในบ้านทุกห้องเนี่ยก็ไม่อยู่ติดกับผนังนี้ด้วย
อ่า
ทำให้บรรยากาศภายในห้องเนี่ยก็จะสงบลดเสียงรบกวนได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ
ครับผมแล้วก็บ้านของที่นี่นะครับเขาจะใส่ระบบรักษาความปลอดภัยมาให้เป็นมาตรฐานในหลาย ๆ จุดด้วยนะครับเริ่มตั้งแต่
อืม
magnetic sensor นะครับหรือสัญญาณการขโมยตรงประตูกระจกบานสไลด์ที่ชั้น1นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มี digital door lock ตรงประตูทางเข้าหลักของตัวบ้านนะครับแล้วก็ประตูรั้วบ้านที่เป็นรางเลื่อนเป็นรางโค้งแบบนี้โครงการจะติดตั้งมอเตอร์เปิดปิดอัตโนมัติให้กดรีโมทได้ง่าย
อืม
ๆ เลยนะครับแล้วก็จะเห็นว่ารั้วรอบบ้านนะทำเป็นรั้วที่สูงขึ้นมาถึง 3 เมตรเลยนะครับ
ค่ะ
สุดท้ายก็คือมีกล้อง CCTV ติดตั้งไว้ให้ อย่างบ้านหลังนี้จะติดตั้งไว้ให้
อืม
3 จุด แต่ถ้าเป็นบ้านเดี่ยวก็จะติดตั้งไว้ให้ 4 จุดนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์ของบ้านหลังนี้กันเลยดีกว่านะครับ คือเราไป survey กันมาหมดแล้วทุกคน แล้วก็รวบรวมไฮไลท์มา
อืม
เดี๋ยวมาดูจุดแรกกัน จุดแรกคือเรื่องของพื้นที่จอดรถนะครับที่บ้านหลังนี้ครับสามารถจอดได้ถึง
ค่ะ
4 คัน แล้วก็มีการรองรับการติดตั้ง
อืม
EV Charger ได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ดูจากพื้นที่จอดรถก่อนนะ อันเนี้ย
อืม
พี่ชอบที่เขาทำเป็นพื้นคอนกรีตสแตมป์ไว้ให้แบบนี้
ค่ะ
ก็จะดูเรียบร้อยสวยงามนะครับ
อืม
การจอดรถนะจะจอดเรียงกันได้ 3 คันแบบนี้เป็นหน้ากระดาน
อาค่ะ
แล้วก็
ด้านในอืม
มีซ้อนคันข้างในอีกคันหนึ่งรวมทั้งหมด
ค่ะ
4 คัน แล้วก็รองรับการติดตั้ง EV Charger ได้ก็คือตรงนี้เขาจะมีการเดินระบบไฟเอาไว้ให้นะครับให้ลูกบ้านไปติดตั้ง
อืม
wall charge เพิ่มเติมได้นะครับ ซึ่งระบบไฟของบ้านที่เนี่ยกำลังไฟเขาจะให้มาเป็น 3 เฟส
อืม
30/100 ก็เพียงพอกับการใช้ไฟเยอะๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็ขอเสริมนิดนึงคือเรื่องห้องเก็บของพอดีเพิ่งเห็นตรงนี้
ค่ะ อ๋อ
เห็นไหมเขามีประตูห้องเก็บของนี้อยู่จุดหนึ่ง
อืม ค่ะ
คือตรงเนี้ยไม่ได้มีแค่ห้องเดียว มีห้องเล็กๆอีกห้องนึงอยู่ข้างๆด้วย
ข้างๆตรงนี้อีกด้วย
แล้วก็เข้าไปภายในบ้านเนี่ยจะมีห้องเก็บของขนาดใหญ่อยู่ใต้บันไดอีก พี่ว่าบ้านที่มีห้องเก็บของเยอะดี คือเราจะได้มีพื้นที่เก็บของที่เราไม่ค่อยได้ใช้งานเนี่ยอย่างเป็นสัดส่วนบ้านเราจะได้ไม่รกครับ
ค่ะ บ้านเรียบร้อย
ใช่
เข้ามาในบ้านกันบ้างค่ะกับไฮไลท์จุดที่
อืม
2 ห้องนั่งเล่น double volume 6.7 เมตร
อ่า
take view สวนข้างบ้านได้ค่ะ จะเห็นได้ว่าห้องนี้นะคะ พื้นที่เขาใหญ่ทีเดียว
ใช่
สามารถจัดฟังก์ชันได้ในบริเวณเดียวกัน เป็นพื้นที่ใช้งานสำหรับครอบครัวได้เลยเนาะ
อืม
อย่างตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าวางโซฟาไซส์ใหญ่ 2 ข้างได้เลย จะเปลี่ยนเป็น
ครับ
L shape ใหญ่ๆเนี่ยก็ยังได้ แถมตรงนี้เนี่ยดู grand ดีด้วยเพราะว่าเขาเป็นฝ้าเพดานสูง 6.7 เมตร
อืม
อย่างที่บอกไปนะคะ
ครับ
สามารถติด chandelier เพิ่มความหรูหรา luxury ให้กับตัวบ้านได้ดียิ่งขึ้นเลย
อ่า พอเป็นฝ้าเพดานสูงแบบนี้หลายคนอาจจะกังวลว่าเอ๊ะแล้วเราจะต้องไปติดแอร์อะไรตรงไหนให้มันเหมาะสมไหมต้องบอกว่าโครงการนี้นะครับเขาติดแอร์ไว้ให้ทุกห้องทุกฟังก์ชันเป็นมาตรฐานพร้อมกับตัวบ้านอยู่แล้วนะครับจะมีทั้งแบบที่เป็น
ค่ะ ว้าว
closet type แล้วก็ wall type จะกระจายกันไปทั่วบ้านตามความเหมาะสมของห้องห้องนั้นนั่นเองนะฮะแล้วก็จะมีเรื่องของระบบคุณภาพอากาศด้วยชื่อว่า ERV นะครับระบบนี้เขาจะเป็นการเติมอากาศจากภายนอกเข้ามาภายในบ้านผ่านแผ่นกรองฝุ่น
ค่ะ
PM 2.5 แล้วก็จะมีการดูดอากาศเก่าในบ้านเนี่ยออกไปภายนอกด้วยเพื่อให้บ้านเรามีการหมุนเวียนอากาศที่ดีด้วยนะครับ
มาดูฟังก์ชันถัดมากันบ้างค่ะ
อ่ะ
ตรงนี้เนี่ยเขาจัดเป็น dining table ให้ดูเป็นไอเดียเนาะรองรับได้
โอ้ ครับ
6 คนเลย จะจัดเป็น 8 ที่นั่งขนาบอีก 2 ฝั่งเนี่ยก็ยังได้
ยังได้อืม
ด้านข้างเนี่ยก็ยังเหลือพื้นที่ให้ทำเป็น pantry ครัวฝรั่งทำอาหารเบาๆก็ยังได้
อืม
แล้วก็ไฮไลท์ของห้องนี้เลยนะคะ ทุกคนก็คือฝั่งนี้
ครับ
เขาจะ take view สวนข้างบ้านได้กว้างเลยค่ะ เพราะเขาจะเน้นเป็นผนังกระจกประตูกระจกตลอดแนวเลย
โอ้ เป็นกระจกบานเลื่อนที่เปิดไปปุ๊บจะเจอกับสวนข้างบ้าน ซึ่งอย่างที่เห็นเป็นสระว่ายน้ำแบบนี้
ค่ะ
อันนี้เป็นไอเดียบ้านตัวอย่างนะครับ แต่อันเนี้ยจะนำไปสู่ไฮไลท์จุดที่ 3 ของบ้านหลังนี้ก็คือ เขาจะวางโครงสร้างรองรับให้เราไปต่อเติมเป็นสระว่ายน้ำแบบนี้ได้ ก็คือโครงการอ่ะเขาจะลงเข็มรอไว้ที่พื้นอยู่แล้ว ดังนั้นใครซื้อบ้านที่นี่แล้วคิดว่าเอ๊ะอยากจะมีสระว่ายน้ำอ่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องกังวลเรื่องโครงสร้างและโครงการเตรียมมาให้เรียบร้อย
ไฮไลท์จุดที่ 4 ได้ครัวปิดพร้อมมีห้องรองรับแม่บ้านอยู่ประจำได้ค่ะ ซึ่งการเป็นครัวปิดนะคะ ก็อย่างที่รู้กันว่าเราสามารถทำอาหารได้จริงจังทำอาหารหนักได้ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่ากลิ่นจะไปรบกวนยังส่วนพักผ่อนอื่นๆ แล้วก็ sizing ของห้องนะคะ จะเห็นได้ว่าเขาทำเป็นเคาน์เตอร์ครัว U shape ได้เลย โดยในบ้านมาตรฐานนะคะ เขาจะไม่ได้ให้เคาน์เตอร์ครัว แต่ว่าจะมีการเดินงานระบบน้ำดีน้ำเสียไว้ให้เรียบร้อยเลย เราสามารถ built in ได้ตามใจชอบเลยค่ะทุกคน แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ เขาจะมีประตูที่เปิดไปยังโซน maid plaza ที่เป็นพื้นที่ semi outdoor ซึ่งดีเลยค่ะ สามารถวางเครื่องซักผ้าอบผ้าได้ในร่ม สามารถยืดอายุการใช้งานของเครื่องไฟฟ้าได้ดีเลย แล้วก็เขาจะอยู่ใกล้กันกับห้องแม่บ้านที่มีห้องน้ำในตัวรองรับแม่บ้านมาอยู่ประจำได้สะดวกเลยค่ะ
จุดที่ 5 ครับ คือบ้านหลังนี้มีห้องนอนชั้นล่างพร้อมห้องน้ำในตัวด้วย แล้วบรรยากาศดีเลยนะครับ เพราะว่าตำแหน่งห้องนี้เขาจะมีผนังฝั่งหนึ่งทำเป็นกระจกเข้ามุมครับ ให้เรามองออกไปเห็นสวนข้างบ้านได้ หรือถ้าใครทำเป็นสระว่ายน้ำก็คือมองไปเห็นสระว่ายน้ำตรงนี้เลยนะฮะบรรยากาศในห้องก็ดูโปร่งด้วยนะครับ พื้นที่ในห้องเนี่ยใหญ่พอให้วางเตียง 5 ฟุตได้ หรืออย่างที่เห็นครับระยะข้างเตียงยังเหลือนะอยากจะขยับขยายเป็น 6 ฟุตก็ยังได้นะครับเป็น king size ไปเลยนอนสบายๆนะฮะระยะปลายเตียงอาจจะเหลือไม่ได้เยอะมาก ผมแนะนำว่าถ้าจะหา sideboard มาวางสักตัวเนี่ยอาจจะบางกว่านี้หน่อยจะได้มีระยะทางเดินที่กว้างมากขึ้นนะครับพื้นเนี่ยจะเป็นพื้น soft floor ด้วยก็ช่วยลดแรงกระแทกได้ครับแล้วก็มีห้องน้ำในตัวตรงนี้ ด้านหน้าห้องน้ำมีพื้นที่ให้บิวตู้เสื้อผ้าได้เป็นสัดส่วน ภายในห้องน้ำเนี่ยเขาจะไม่มี step เลย จะได้ใช้งานไม่ต้องกลัวสะดุดนะครับแล้วก็ส่วนอาบน้ำจะมีที่นั่งอาบน้ำมาให้ด้วยครับ ขึ้นมาที่ชั้น 2 ครับ ก่อนที่จะพาไปดูไฮไลท์ถัดไปนะครับ ขอฝากกด subscribe channel ThinkofLiving ของเรากันไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะมีการรีวิวโครงการใหม่ๆ อัปเดตให้ดูกันทุกๆ สัปดาห์เลยนะ
ค่ะ ส่วนใครที่อยากรู้โปรโมชั่นของโครงการนี้ก่อนเนี่ย พวกเราแปะลิงก์โครงการไว้ให้ที่ใต้คลิปเลยค่ะเข้าไปอัปเดตราคาปัจจุบันและโปรโมชั่นกันได้
ครับ
เผื่อมีโปรเด็ดจะได้ไม่พลาดกันค่ะ
ครับ
มากับจุดที่ 6 ของบ้านหลังนี้
มีไฮไลท์อะไรบ้าง
Master Bedroom ขนาดใหญ่ ใหญ่ขนาดไหน เข้ามาปุ๊บ
ก็นะนี่คือประตูห้อง Master Bedroom นะครับ ของจริงจะเป็นประตูตรงนี้ เข้ามาปุ๊บ ยังไม่เจอเตียงอ่ะแป้ง
เจอเป็นห้องอเนกประสงค์ของห้อง master ค่ะทุกคนที่เราสามารถใช่จัดเป็นห้องทำงานห้องพักผ่อนแบบเป็นส่วนตัวได้เลย
จัดเป็นห้องทำงาน ใช่แล้วพี่ชอบพื้นเขานะ คือต้องบอกว่าทั้งพื้นชั้น 2 และชั้น 3 เนี่ยเขาจะปูให้เราแบบนี้เลย อันนี้คือพื้นไม้
ค่ะ
Engineering Wood นะครับ ผิวเป็นไม้โอ๊กแล้วก็ทำเป็น pattern herringbone แบบนี้เลย ผมว่าจะได้พื้นที่ดูมีมิติความสวยงามที่มากขึ้นนะ
ค่ะดีเลยค่ะมาดูกันต่อค่ะกับข้างในเนี่ยเป็นห้องนอนละ
ดีเลย อ๋อ ถัดมาค่อยเจอเตียงนอนแล้วตรงนี้
ใช่ ซึ่งไซส์ก็ยังใหญ่มากอยู่ดีค่ะทุกคนจะเห็นได้ว่าวางเตียง
ใช่
king size แบบมีทางเดินโดยรอบกว้างๆได้เลย
ครับ
ด้านข้างเนี่ยสามารถวางโซฟา daybed ไซส์ใหญ่แบบนี้ได้ เราจะเปลี่ยนเป็น L shape พร้อมโต๊ะกลางก็ยังได้ค่ะทุกคน แล้วก็ห้องนี้นะเขาจะมีระเบียงในตัวมาด้วย
ครับ
ออกไปใช้งานกันได้
อ๋อ
และยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ ฝั่งนี้ค่ะเป็น
มา
walk-in closet ขนาดใหญ่เป็นสัดส่วนเลย จะเห็นได้ว่า
ครับ
built in เป็นตู้เสื้อผ้าเต็มผนังสองฝั่งได้แล้ว ตรงนี้ทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้งอีกหนึ่งจุดก็ยังได้ แต่ถ้าใครที่มองว่ายังไม่พอเสื้อผ้าเราเยอะกว่านั้น
เสื้อผ้าเยอะอ่ะ
แป้งมองว่าเราสามารถทุบผนังฝั่งนี้รวมกับห้องนั่งเล่น
อ๋ออันเนี้ย
ก่อนหน้าได้เป็นห้อง walk-in closet ขนาดใหญ่จัดเต็มได้เลย
เป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งเลยอันนี้คือจุดที่ 7 ที่อยากจะพูดถึงก็คือว่าระบบการก่อสร้างของบ้านที่เนี่ยเขาเป็นระบบก่ออิฐฉาบปูนอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าใครรู้สึกว่ามาดูบ้านแล้วอยากจะปรับเปลี่ยนห้องนู้นห้องนี้ทุบผนังเชื่อมกันทำได้โดยที่ไม่กระทบกับโครงสร้างของตัวบ้านเลยนะฮะ
ค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ มาดูห้องน้ำกันหน่อย ยังไม่ได้ดูเลย
ห้องน้ำยังไม่เห็นเลย
ไฮไลท์เด็ดเลยเหมือนกันค่ะ เข้ามาส่วนแรกนะ เป็นส่วนแห้งก่อนเนาะ อ่างล้างหน้าแบบ his and her ใช้งานพร้อมกันคุณผู้หญิงคุณผู้ชายได้เลย แล้วก็ฝั่งนี้เป็นห้องโถสุขภัณฑ์ที่เขาให้
ครับ
ฝาอัตโนมัติมาด้วย แล้วก็ให้ฉากกั้นแบบนี้มาด้วยนะคะดีเลย
อืม ครับ
ส่วนข้างในเนี่ยเป็นโซนเปียก
โอ้อันนี้กว้างมากใช่ฉากกั้นแล้ว
ให้ฉากกั้นเหมือนกันใช่ แล้วก็ฝั่งนี้ให้เป็นที่อาบน้ำแบบ hand shower rain shower
ครับ
ส่วนฝั่งนี้นะคะเขาก็จะเป็นอ่างอาบน้ำแบบลอยตัวยี่ห้อโคเลอร์ สวยงามดีเลย
ครับ อืม
และที่แป้งชอบสำหรับห้องนี้นะคะ ก็คือช่องหน้าต่างเขาให้มาบานใหญ่ เปิดระบายอากาศได้ดี
อืม
รับแสงธรรมชาติได้มาก แต่ว่าติดม่านบังสายตานิดนึงค่ะ
ไฮไลท์จุดที่ 8 นะครับผมก็คือบ้านหลังเนี้ยจะมี living area กระจายอยู่ในทุกๆชั้นเลย อย่างเมื่อกี้นี้ที่ชั้น 1 ก็คือมี living area ขนาดใหญ่ที่เป็นโถง
ค่ะ
double volume เนาะขึ้นมาที่ชั้น 2 ครับ เราจะมาเจอห้องนี้อยู่ทางฝั่งหน้าบ้าน ที่มองว่าเป็นห้องที่แบบอาจจะจัดเป็น home theater แบบนี้แหละ
ค่ะ
ให้สมาชิกในบ้านมานั่งดูหนังร่วมกันก่อนจะแยกย้ายเข้าห้องนอนก็ได้
อ่า
แล้วบรรยากาศห้องนี้ดีด้วย เพราะว่าเรามองออกไปตรงนี้นะ เห็นต้นไม้ด้วยเห็นไหมต้นไม้เนี่ยเขาจะทำเป็นกระบะยื่นออกไปฝั่งหน้าบ้าน
อ่า ค่ะ
แล้วก็ปลูกไม้ยืนต้นไซส์กลางๆ แบบนี้เอาไว้ให้เลยนะฮะ
ลงเป็นต้นเกล็ดกาโฮไว้ให้ค่ะทุกคน
แล้วก็มีการเดินระบบรดน้ำอัตโนมัติเอาไว้ให้ด้วยนะครับ ด้านข้างห้องนี้จะมีระเบียงเล็กๆให้เดินออกไปได้นะฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือจะเป็น living area ที่ชั้น 3 เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน
ค่ะ
มาครับ living area ที่ชั้น 3 อยู่ตรงนี้ นี่บรรยากาศดีเลยนะแป้ง
ค่ะ
คือนอกจากพื้นที่ที่กว้างแล้วนะครับ เขายังเชื่อมโยงไปกับส่วนที่เป็นคอร์ดเปิดโล่งตรงกลางบ้านของชั้น 3 ตรงนี้ทำให้พื้นที่ตรงนี้ดูแบบสว่างขึ้นนะครับแล้วก็เขายังทำผนังตรงนี้นะครับ
ค่ะ
เป็นผนังกระจกนะ ด้านบนเนี่ยก็ทำเป็นกระจกเอียงๆขึ้นมานิดนึงด้วย ให้มีลักษณะเป็นเหมือน glass house อ่ะ ก็ได้มิติของความสว่างที่มากขึ้นผมมองว่าใครที่แบบชอบปลูกต้นไม้ในบ้านอ่ะ
ค่ะ
บางทีอาจจะแสงไม่พอ ตรงนี้เหมาะเลย
พอละตรงเนี้ย
หาต้นไม้ปลูกในบ้านมาวางได้เยอะเลยนะครับ น่าจะเติบโตได้ดีนะครับและนอกจากพื้นที่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ขยับไปอีกฝั่งหนึ่งของคอร์ดตรงนั้นก็จะมีห้องอเนกประสงค์อีกห้องหนึ่งด้วย ให้เราจัดเป็นอะไรก็ได้ตามใจเลยนะฮะ
ค่ะซึ่งเขาได้เป็น glass house เหมือนกันนะ
ใช่ ถัดมาไฮไลท์จุดที่ 9 ครับ ขอพูดถึงห้องนอนลูกที่ชั้น 3 นี่แหละ เขาจะมี 2 ห้องนะครับ ก็คือจะมีห้องหนึงอยู่ฝั่งหลังบ้าน อีกห้องหนึงอยู่ฝั่งหน้าบ้านแยกกันเลย ห้องนอนลูกทั้ง 2 ห้องเนี้ยเขาจะมีห้องน้ำในตัวทั้งคู่เลย สามารถใช้งานได้อย่างเป็นส่วนตัวนะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับก็คือความสูงพื้นถึงฝ้าเพดานนี่ไง สูงเลย แป้งขึ้นไปอยู่เตียงชั้น 2 ได้ด้วย
สบายเลยค่ะ
คือพื้นถึงฝ้าทุกๆ ชั้นของบ้านหลังนี้เขาจะอยู่ที่ 3 เมตร บ้านตัวอย่างเขาเลยทำให้ดูว่าเนี่ยครับ ถ้าใครอยากทำเตียง 2 ชั้นอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้เลยครับ
และสุดท้ายค่ะกับไฮไลท์จุดที่ 10 บ้านทำเลเมืองที่มีพื้นที่ทำสวนปลูกต้นไม้ได้ทุกชั้นเลย
ครับ
จะเห็นได้ว่าอย่างชั้นล่างเนี่ยจะมี courtyard อยู่ข้างบ้านเนาะแล้วก็ชั้น2นะคะเขาก็จะมีระเบียงเปิดโล่งที่ลงต้นไม้ไว้ให้
ครับ
และชั้น3ค่ะเป็น courtyard ขนาดใหญ่ทีเดียวที่วางไม้กระถางได้หลายต้นจะวางเฟอร์นิเจอร์ outdoor แบบนี้ก็ยังได้
ใช่
เรียกได้ว่าเป็นบ้านทำเลเมืองที่มีต้นไม้เขียวๆให้มองเห็นได้ในทุกชั้นเลยค่ะ มาดูบ้านตัวอย่างอีก type หนึ่งกันบ้างค่ะทุกคน เขาเป็นบ้านเดี่ยวที่จะได้พื้นที่ดินรอบบ้านละ ได้ความเป็นส่วนตัวมากขึ้น หลังนี้นะคะมีชื่อว่า Springfield จัดฟังก์ชันไว้ถึง 5 ห้องนอน จอดรถได้ 4 คันเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นที่จอดแบบ 2 คันซ้อนอีก 2 คันนะคะ โดยไฮไลท์ของบ้านหลังนี้นะคะ เขาจะมีพื้นที่คอร์ดกลางบ้านค่ะทุกคน ข้อดีเลยคือเรามีพื้นที่ให้สามารถทำช่องเปิดได้เยอะมากขึ้นทำให้บรรยากาศภายในบ้านเนี่ยดูสว่างโปร่งดีเลยค่ะ ส่วนคอร์ดตรงนี้นะคะ เขาจะไม่ได้ให้สระว่ายน้ำมานะคะ ทุกคน แต่ว่ามีการลงเสาเข็มรองรับการติดตั้งในอนาคตได้ด้วยเช่นกัน มาดูพื้นที่ฟังก์ชันด้านข้างคอร์ดกันบ้าง ฝั่งนี้ค่ะทุกคนเขาจะเป็นห้องนอนชั้นล่างที่สามารถรองรับผู้สูงอายุได้เลย แล้วก็ตำแหน่งของเขาเนี่ยจะอยู่โซนด้านในทำให้ได้ความสงบด้วย และด้านข้างนะคะ เขาจะเป็นครัวแบบปิดที่อยู่ติดกับโซนแม่บ้านเลย คุณแม่บ้านทำงานได้สะดวกเลยค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ทุกคนเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของชั้นนี้นะคะ ก็คือเขาเป็นพื้นที่ห้องนั่งเล่นจุดแรกของบ้านหลังนี้ ที่จะได้เป็นพื้นที่ double volume ฝ้าสูง 6.7 เมตรเลยค่ะทุกคนบรรยากาศในห้องดู grand แล้วก็ตำแหน่งเนี่ยอยู่โซนหน้าบ้านทำให้แป้งมองว่าห้องนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการรองรับแขกมากกว่า เพราะว่าบ้านหลังนี้เขามีห้องนั่งเล่นอีกหนึ่งจุดไซส์ใหญ่เลยอยู่ด้านบนไปดูกันค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ห้องนั่งเล่นที่ชั้น 2 อย่างที่แป้งบอกไปว่าเป็นห้องขนาดใหญ่เลยนะครับผมว่าตรงนี้เนี่ยเหมาะมากกับการให้คนในครอบครัวมารวมตัวกัน หรืออยากจะจัดปาร์ตี้ที่ชั้นนี้ก็ได้เลย เพราะว่าอย่างที่เห็นครับห้องกว้างมากนะครับระยะดูทีวีก็เยอะนะครับติดทีวีจอใหญ่ ๆ ได้เลยนะครับนอกจากส่วนนั่งเล่นแล้วนะเขายังเชื่อมโยงมากับส่วนของโต๊ะกินข้าวตรงนี้ ที่วางโต๊ะกินข้าวขนาดประมาณ 8 ที่นั่งแบบนี้ได้สบายมากนะครับแล้วก็บรรยากาศโปร่งมากเลยครับ เพราะว่าด้านข้างตรงนี้นะเขามีการทำ courtyard เว้าเข้ามา ก็เป็นเหมือนระเบียงที่ออกไปยืนสูดอากาศด้านนอกได้ หรือว่าจะหากระถางใหญ่ๆสักอันนึง มาใส่ต้นไม้ไซส์กลางๆ เพื่อตกแต่งเพิ่มความร่มรื่นให้กับชั้น 2 ตรงนี้ได้นะครับ แสงธรรมชาติเนี่ยเขาจะส่องเข้ามาจากทางด้านบน แล้วก็ยังได้ความเป็นส่วนตัวอยู่นะครับ ถัดเข้ามาฝั่งด้านหลังตรงนี้จะมีมุมหนึ่งที่โครงการเขาจะเดินท่อน้ำดีน้ำทิ้งเตรียมเอาไว้ให้เราทำเป็น pantry เอาไว้เตรียมอาหารเล็กๆน้อยๆโซนนี้ได้อยู่ใกล้ๆกับพื้นที่กินข้าวเลย นอกจากพื้นที่ตรงนี้แล้วนะครับขยับไปอีกฝั่งหนึ่งของชั้น2เนี่ยจะมีห้องห้องหนึ่งที่จัดเป็นห้องนอนก็ได้ หรือบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาจัดเป็นเหมือนห้องออกกำลังกายนะครับใกล้ๆกันเนี่ยจะมีห้องน้ำให้อาบน้ำได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีอีกห้องหนึ่งที่เป็นห้องอเนกประสงค์นะครับห้องนั้นเนี่ยก็แล้วแต่เจ้าของบ้านเลยจะจัดเป็นอะไรก็ได้ไอเดียของบ้านตัวอย่างก็คือทำเป็นห้องเก็บไวน์ครับ
ขึ้นมาชั้น 3 ด้วยลิฟต์ปุ๊บ สิ่งแรกที่แป้งอยากจะให้ทุกคนดูนะคะคือจุดนำสายตาตรงนี้ค่ะ
นี่ตรงนี้เลย
ใช่เขาเป็นชั้นลอยของบันได
ครับ
ที่แป้งว่าเหมาะสำหรับการวาง sculpture งาน art เก๋ๆที่เราชอบได้เลยนะ เพราะว่าตำแหน่งของเขาเนี่ยจัด lighting ที่ได้แสงธรรมชาติมาแบบสวยงามเลยด้วย
ใช่แล้วก็ตรงชานพักอาจจะเห็นได้ว่าในทุกๆชั้นน่ะเขาทำมากว้างเลยคือเวลาเดินขึ้นลงบันไดอ่ะเดินสะดวกเลยนะครับ
ค่ะ ส่วนฟังก์ชันของชั้นนี้เนี่ยเขาจัดไว้ 3 ห้องนอน ซึ่งห้องนอนโซนหลังบ้านเนี่ยจะมี 2 ห้องด้วยกันค่ะทุกคน
ครับ
sizing ของเขาเนี่ยขนาดพอๆกันเลยนะคะ ภายในห้องเนี่ยได้ช่องหน้าต่างขนาดใหญ่ 2 จุดทำให้บรรยากาศดูสว่างโปร่งดีเลย ส่วนพื้นที่ภายในห้องก็วางเตียง 5-6 ฟุตได้ทั้งคู่ พร้อมกับมีมุมแต่งตัวแล้วก็ห้องน้ำใช้งานได้สะดวกเลย แต่ว่ามันจะพิเศษที่ห้องนี้ค่ะ โซนหลังบ้านเนี่ยเขาจะมีระเบียงในตัวให้ออกไปใช้งานได้ค่ะ
อีกหนึ่งห้องนอนฝั่งนี้ครับคือห้อง Master Bedroom กว้างๆเลยนะครับด้านหน้าเนี่ยจะมีระเบียงนะครับฝั่งหน้าบ้านให้ออกไปใช้งานได้ตรงนี้ก็วางเตียง King Size ได้เลยนะครับแล้วก็ข้างๆเตียงฝั่งนี้จะมีหน้าต่างอยู่ด้วยนะผมลองเปิดแล้วมองลงไปเนี่ยจะเห็นระเบียงที่เป็น courtyard ที่ชั้น 2 ด้วยนะครับด้านข้างตรงนี้ครับยังมีพื้นที่ต่อเนื่องมาอีกนะครับให้เราบิวเป็น walk-in closet นะครับที่ ใหญ่พอให้วาง island ตรงกลางได้อีกตัวหนึ่งตรงนี้ก็มีหน้าต่างให้เปิดรับแสงธรรมชาติเวลาแต่งหน้าตรงนี้ได้นะครับแล้วก็อยู่ใกล้กับห้องน้ำที่อยู่ภายในห้อง Master Bedroom นะครับฝั่งหนึ่งด้านนี้นะครับเขาจะแยกเป็นโถสุขภัณฑ์นะครับที่กั้นประตูกระจกไว้ให้เป็นสัดส่วนนะครับอ่างล้างหน้าได้เป็น his and her ด้วยแล้วก็ฝั่งขวามือของผมตรงนี้เข้าไปจะเป็นโซนอาบน้ำนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีทั้งพวก hand shower rain shower แล้วก็มีอ่างอาบน้ำที่เป็นลอยตัวของ Kohler ติดตั้งไว้ให้ด้วยครับ และนี่ก็คือจุดเด่นของโครงการ Mayfield Lane รัชดา-ลาดพร้าวนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง Major Development ด้วยที่ให้พวกเราเข้ามารีวิวกันนะครับถ้าใครสนใจที่นี่นะสามารถที่จะเข้ามาดูบ้านตัวอย่างของจริงกันได้เลยนะครับ
ค่ะ ส่วนใครที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับโครงการนี้ยังไงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเรากันได้ เดี๋ยวไปตามอ่านกันค่ะ
ครับ ครับ
แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ The Sneak ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ